ลูกในท้องลูกที่กำลังจะเกิด
มึงอย่าเอาลูกมาล่ามกูนะกูจะมีกี่คนก็ได้กูจะมีลูกตอนไหนก็ได้
โอ้โหผัวอะไรวะเนี่ย
กูจะบอกให้ว่ากูไม่อยากให้มึงอยู่ในชีวิตกูตั้งนานแล้วมึงไปแม่งลูกเลย เดี๋ยวนั่งตรงนี้ก่อนนะ
พี่ป้อม นี่ใครอะ
อ๋อพี่ลืมบอกไป นี่เมย์แฟนใหม่พี่เอง บ้านนี้มันเป็นบ้านของพี่นะ พี่จะพาใครเข้าบ้านก็ได้
ไม่คิดว่าบ้านหลังนี้จะยังมีคนอยู่ แม่ นี่ท้องโตซะด้วยอ่ะ คงไม่มีที่ไปสินะ
เดียท้องอยู่นะพี่ ทำไมพี่ถึงไปมั่วกับใครก็ไม่รู้อะ
มั่วเหรอ นี่มึงว่ากูมั่วเหรอ มึงไม่มีสิทธิ์มาว่ากูมั่วเลยนะ
แล้วลูกล่ะ ลูกในท้องลูกที่กำลังจะเกิด
มึงอย่าเอาลูกมาล่ามกูนะ กูบอกมึงแล้วว่ากูมีเงิน กูจะมีกี่คนก็ได้กูจะมีลูกตอนไหนก็ได้แต่มันไม่ใช่ตอนนี้
เดียก็แค่ขอให้พี่รับผิดชอบ ดูแลเดียกับลูกในฐานะพ่อบ้าง
รับผิดชอบเหรอ ในเมื่อมึงอยากท้องเองมึงก็เลี้ยงลูกไปเองสิ พี่จ๋า เดี๋ยวเราไปหาความสุขกันดีกว่านะ
ได้เลยจ้ะพี่ป้อม เดี๋ยวเมย์จะมอบความสุขให้พี่ป้อมจนล้นเลย
เดียเดียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ คนท้องไม่ควรทำแบบนี้นะ
ถ้าเดียไม่ทำก็ไม่มีใครทำแล้วล่ะพี่
โอ้โหผัวอะไรวะเนี่ยเห็นเมียเป็นคนใช้ ยังกล้าเรียกตัวเองผู้ชายได้ไงเนี่ย ไม่เป็นไรเดียเดี๋ยวพี่เอาไปทิ้งให้นะ
พี่ป้อม วันนี้เดียมีตรวจครรภ์พี่พาไปหน่อยได้ไหม
ขี้เกียจมึงไปเองเถอะ แล้วอย่างง่วงด้วย กูจะบอกอะไรให้นะ กูเนี่ยไม่อยากจะมีลูกเลย มึงอย่ายัดเยียดให้กูทำหน้าที่พ่อหน่อยเลยนะ นิ่งไปไหนกับมันมา
ไปหาหมอมาค่ะ
ไปหาหมอหรือไปเอากับมันมา
โอ้ปาก นี่พูดบ้าอะไรของพี่เนี่ยฮะผมไปแยกกับเดียพี่ก็รู้และผมมีเมียอยู่แล้วด้วย
ไอ้กรณ์กูจะพูดอะไรมันก็เรื่องของกู
เอ้ยค่ะค่ะพี่กรณ์
พี่นี่มันหน้าตัวเมียจริงเลยพี่ป้อมชีวิตพี่ต้องตกต่ำเพราะทำเลวไว้กับลูกเมียแน่
อย่าไปด่าเขาเลยค่ะ ปล่อยให้เขาได้ชดใช้เวรชดใช้กรรมของเขาเถอะค่ะ เดียก็ไม่อยากให้ลูกเกิดมา มีพ่อใจหมาแบบนี้เหมือนกัน รอไปเถอะค่ะ
เออไปเลย กูจะบอกให้ว่ากูไม่อยากให้มึงอยู่ในชีวิตกูตั้งนานแล้วมึงไปแม่งลูกเลย ฮัลโหล เมย์เหรอจ๊ะ เมย์เดี๋ยวเมย์เก็บเสื้อผ้าแล้วย้ายมาอยู่บ้านพี่ได้เลยนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย พี่ไล่ท้องโตมันออกไปแล้ว จ้าที่รัก จ้ะ
แม่อาจจะเลือกพ่อให้หนูไม่ได้ แต่แม่จะเลือกชีวิต ที่ไม่มีใครมาทำร้ายหนูได้นะลูก
เธอคิดถูกแล้วล่ะเดีย ที่ออกมาจากชีวิตผู้ชายห่วยๆแบบนั้น ขืนอยู่ไปนะก็เหมือนตกนรกทั้งเป็น คนอะไรมันเลวเกินมนุษย์จริงๆเลย แล้วนี่จะเอาไงต่อเนี่ย
ฉันจะไปอยู่ต่างจังหวัด ฉันเบื่อที่จะดิ้นรนชีวิตในเมืองแล้วล่ะ
แล้วลูกล่ะ
ฉันจะเลี้ยงเขาด้วยตัวของฉันเอง จะเป็นทั้งพ่อ แล้วก็แม่ให้เขา
ดีแล้วล่ะ มีพ่อเร็วๆอย่างนั้นนะไม่มีซะดีกว่า
คุณเป็นหมันถาวร ติดโรคจากการเปลี่ยนคู่นอนมั่ว แล้วก็ปล่อยไว้ไม่รักษา ดื่มหนัก แล้วก็ใช้ยากระตุ้นแรงเกินไป ทำให้อสุจิตายหมด พูดง่ายๆ คือคุณไม่สามารถมีลูกได้อีก แล้วก็น้องชายคุณก็ไม่สามารถแข็งตัวได้ด้วย
นี่ ถ้าแกให้ความสุขฉันไม่ได้เนี่ยฉันก็ไม่อยู่กับแกหรอกนะ
เมย์ เมย์ทิ้งพี่ไปไม่ได้นะ ทั้งบ้านทั้งรถทั้งเงินทั้งทองเนี่ยพี่ให้เมย์หมดแล้วอะเมย์เมย์ต้องดูแลพี่นะ
แล้วใครเขาจะโง่ดูแลคนแก่ที่น้องชายไม่แข็งแบบแกล่ะ ฉันยังสาวยังสวยฉันยังมีความต้องการอยู่
เมย์
ฉันไปแล้วไอ้แก่สมน้ำหน้าอยากมากๆดีนักแก่ตายเป็นคนเดียวก็แล้วกัน
เมย์ คุณหมอครับ คุณหมอพอจะมีวิธีให้มันกลับมาแข็งตัวเหมือนเดิมได้ไหมครับ ฮัลโหลเมย์
นี่ เงินหมดแล้วก็อยากโทรมากูไม่ได้อยากเลี้ยงหมาแก
เมย์ เมย์ โอ้ย พอกูไม่มีเงิน ก็ไม่มีใครสนใจกูเลย เดีย เดี๋ยว
มาทำไม
ตอนนี้เนี่ย พี่ไม่เหลือใครแล้วนะ บ้านพี่ก็ไม่มี เงินทองพี่ก็ไม่เหลือเลย พี่มาเนี่ย พี่ขอแค่เห็นหน้าลูกสักครั้งได้ไหม
วันที่พี่มีเงิน พี่ก็เลือกผู้หญิงคนอื่น พอวันที่พี่ไม่เหลืออะไร มันก็ไม่ใช่หน้าที่ของเดีย ที่ต้องมาดูแลเศษซากชีวิตพี่ พี่จะไม่มีวันได้เห็นหน้าลูก อย่ามาให้เดียเห็นหน้าอีกเลย
ผู้ชายที่คิดว่าผู้หญิงเป็นของเล่น สุดท้ายจะรู้ว่าชีวิตไม่มีปุ่มรีสตาร์ท อย่าหลงระเริงในวันที่มีเงินมีทอง จนลืมคนที่ดูแลข้างกายที่เรียกว่าเมียและลูก คุณหมอครับ คุณหมอพอจะมีวิธีให้มันกลับมาแข็งตัวเหมือนเดิมได้ไหมครับ
มาตุ้มห้าเดี๋ยวสองพูดนะ พอจะมีอีกวิธีหนึ่งนะ แล้วแล้วแม่ตุ้มลุกลุกอ้อมมาไม่ต้องเป็น
พอพอ
เออขอ ขอ insert insert คู่นี้หน่อยดิ